สวัสดีค่ะ ดอกเตอร์รัศมี สิทธิขันแก้วนะคะ แล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเพียง เพาเวอร์เซอร์วิส รวมถึงร้านโซลาพอเพียงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คือหลายๆท่านนะคะ โดยเฉพาะหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ องค์การบริหารส่วนตำบล องค์กรปกครองท้องถิ่นนะคะ ชุมชน โรงเรียนนะคะ วัดที่มีบริเวณของกิจกรรมสาธารณประโยชน์รวมถึงลาน แล้วก็พื้นที่ในส่วนกลางนะคะ ที่เป็นพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถนะคะ พื้นที่สนามฟุตบอล พื้นที่ลานกิจกรรมออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก พื้นที่ของการทำปฏิบัติธรรม แล้วก็รวมถึงพื้นที่ในการ ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เป็นพื้นที่แจ้งถนนนะคะ หน่วยงานต่างๆนะคะ โรงเรียนนะคะ ที่มีพื้นที่กว้างแล้วก็ต้องการเพิ่มแสงสว่าง เพิ่มความปลอดภัย เพิ่มคุณภาพชีวิตในเรื่องของการให้แสงสว่างเพื่อการขับขี่ การสัญจร การเดินชีวิตความเป็นอยู่การออกกำลังกาย การทำกิจกรรมต่างๆแบบนี้นะคะ ด้วยโดยใช้ ไฟฟ้านะคะ แต่เป็นไฟฟ้าที่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็เป็นการช่วยลดค่าไฟด้วยนะคะ จากเดิมที่ท่านสมมุติว่าเป็นสนาม กีฬาสนามฟุตบอล สนามออกกำลังกายต่างๆ ที่ต้องใช้โคมไฟนะคะ ที่เป็นลักษณะของสปอตไลท์ตั้งแต่ สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ขึ้นไป หรือ หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไปก็ตามนะคะ รวมถึง การเสียค่าไฟเป็นจำนวนมากอย่างนี้นะคะ สำหรับการใช้ไฟฟ้าสำหรับแสงสว่างก็ ขอแนะนำเป็น ลักษณะของโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่ทำการติดตั้งแบบลักษณะที่ต้องขึ้นเสานะคะ แล้วแล้วก็จะมีเสาที่เป็นเสาหลักก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเสารองก็คือเสาที่เป็นแขนยึดนะคะ หรือถ้าเกิดท่านจะเป็นลักษณะของ ตัวลักษณะของผนังอาคารนะคะ ผนังกำแพงแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ต้องขึ้นสูงในรัศมีหรือระยะนะคะ ระยะก่อนนะคะ ระยะตั้งแต่สักสามเมตรถึงห้าเมตร อันนี้เป็นระยะที่แนะนำเพื่อให้แสงสว่างทั้งตกกระทบที่พื้นและก็ตกกระทบในวงกว้าง กว้างที่ว่านี่คือน่าจะเป็นในลักษณะของระยะทางนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะ นะคะ อ่าไม่ใช่สิ ถ้า ยี่สิบ กิโลเมตรได้ไกลเห็นไหมดร.หมีเริ่มเบลอละ ยี่สิบ เมตรนะคะ ยี่สิบ กิโลเมตรเป็นไกลเนาะ ยี่สิบ เมตรนะคะ ในระยะทางหรือความยาวนะคะ ประมาณ สิบ ถึง ยี่สิบ เมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างก็อยู่ในรัศมีประมาณ หก เมตรอย่างนี้นะคะอ่าแบบนี้นะคะ หรือทำเป็นโคมไฟถนนนะคะ เพิ่มแสงสว่างในจุดที่ไฟฟ้าแสงสว่างเดิมอาจจะไม่เพียงพอหรือต้องการเพิ่มในจุดที่ไม่มีไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับโคมไฟที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็น led หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ มาตรฐานการกันน้ำ ไอ พี หกห้า นะคะ ซึ่งตัวโคมเนี่ยหน้าโคมใหญ่ถึง สี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ระยะนะคะสวมหัวเสาถึง ห้าสิบ เซนติเมตรทั้งหมดนะคะ ด้านหลังนะคะก็คือเป็น วัสดุที่มีการล็อกยึดกันน้ำทั้งหมดนะคะ มีน็อตแค่ขันตรงด้านข้างนี้ แล้วก็เนี่ยตัวนี้เป็นลักษณะของแบตเตอรี่ตั้ง สามหมื่น แอมมิลลิแอมแปร์ hour นะคะ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ ที่สามารถตากแดดอุณหภูมิ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาได้สบายๆนะคะ แล้วก็เป็นวัสดุขั้วแคโทดคือลิเธียมเหล็กฟอสเฟตหรือลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะคะ สามจุดเจ็ด โวลต์นะคะ ตรงนี้ แน่นมากหนักมาก แล้วก็จะมี อุปกรณ์วงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในนี้หมดนะคะ อ่าทีนี้จะมีเห็นว่าจะมี ตอนนี้เวลาเชื่อมต่อวงจรนะคะ จากไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะคะ กับโคมไฟก็จะมีไฟสัญลักษณ์สีแดงขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ทำในลักษณะที่เป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะคะ แยกออกจากตัวโคมทำให้การบำรุงรักษานะคะ การเช็คตรวจสภาพมันทำได้ง่าย เพราะแผงโซลาร์เซลล์ปกติจะมีอายุการใช้งาน ยี่สิบห้า ปีนะคะ อยู่แล้วหรือ ยี่สิบ ปีนะคะ ถ้า เขาเรียกว่าอันนี้สังเกตว่ามันติดเนาะ ถ้า มีการ ลักษณะของไม่ แผงไม่กระแทกแตกเสียหายไม่มีน้ำความชื้นเข้าที่หน้าแผงนะ ซึ่งโดยปกติแล้วแผงมันจะมีการซีลกันไว้สมบูรณ์นะคะ มีกระจกมี แผ่นฟิล์มเคลือบนะคะ มีวงจรไฟฟ้าหมดนะคะ แผงนี้คือแผง สามสิบ แผง ยี่สิบแปด วัตต์นะคะ โวลต์อยู่ที่ ประมาณโวลต์ max นะ หก โวลต์นะคะ แล้วก็ แอมแปร์อยู่ที่ สี่จุดหกหก แอมแปร์ ที่คว่ำแบบนี้ก็คือว่าเป็นลักษณะของการให้ เขาเรียกว่าแสงสว่างในเวลากลางคืนแบบอัตโนมัตินะคะ โดยปกติเราก็จะส่องหน้าโคมแบบนี้ใช่ไหมคะ หันลักษณะระนาบเอียงเพื่อส่องลงพื้นเนาะ สังเกตเห็นไหมว่ามันมีความแตกต่างของพื้นที่สว่างนะคะ ทีนี้ โดยปกติมันก็จะมีแขนนะคะ แขน ลักษณะใหญ่มากเนาะ แขนในการเชื่อมต่อนะ อันนี้งานช่างล้วนๆเลยนะคะ ก็ทำให้ ท่านที่ต้องการลักษณะเป็น solar street light หรือแขนยึดนะคะ ก็มีแขนยึดที่เหมาะสมสอดคล้องกัน แล้วก็มีตัวยึด ก็คือมีตัวยึดแผงโซลาร์เซลล์นะคะ มีตัวยึดแผงโซลาร์เซลล์เนาะ เดี๋ยวนะ มันค่อนข้างแสบตา เดี๋ยวจะปิดก่อนนะคะ ขอสั่งปิดก่อนอ่ะใช้รีโมทนะคะ สั่ง off ได้เลยนะคะ ก็เวลาท่านจะเปิดก็กด auto นะคะ กด auto แล้วก็ automatic เนาะ อันนี้มันจะ on อยู่ แล้วเราก็จะชาร์จไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราต้องการเช็คว่ามันออกไหม อันนี้คือออกแล้วนะคะ ไฟออกสว่างจ้าเลยนะคะ สว่างจ้าเลย เดี๋ยวเราจะ off ระบบก่อนอีกรอบนึง เพราะไฟมันโดนตาอ่ะ มีตัวยึดนะคะ ยึดแผงโซลาร์เซลล์ให้มันพอดีกับรูที่เขาเจาะมาเลยนะคะ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะคะ มันจะมีการเจาะยึดตัวล็อกด้านหลังนะคะ ที่เป็นกรอบอลูมิเนียมนะคะ โลหะผสมตัวนี้เนาะ ก็คือพอดีกันกับตัวยึดตัวนี้นะคะ แนวยึดถือว่าดีมากเลยนะคะ มีการเจาะยึดมาแล้วนะคะ ให้มันเหมาะสม แล้วก็ตัวยึดนี้มันก็จะพอดีกับตัวล็อกต่างๆที่เขาให้มา มีน็อตนะคะ โครงสร้างก็คือทั้งชุดเนี่ยค่ะ ออกแบบมาให้เหมาะสมสำหรับโครงสร้างการรับแผงติดตั้งสมบูรณ์เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แบตเตอรี่ตั้ง สามหมื่น มิลลิแอมป์ hour นะคะ เยอะนะคะ หน้าโคมใหญ่มากนะคะ หนักด้วยนะคะ ก็คือน้ำหนักเยอะนะคะตัวอุปกรณ์นะคะ มีการห่อหุ้มกันกระแทกอย่างดีหมดนะคะ ในราคานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับท่านที่โทรมาสั่งจองนะคะ แล้วก็โอนเงินนะคะ ภายใน สอง วันนะคะ หลังจากนี้นะคะ แต่ถ้าปกติราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เป็นการสั่งแล้วก็ส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ให้สำหรับท่านนะคะ ทีนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ย ท่านจะได้ครบเซตทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอแนะนำการติดตั้งให้นะคะ ก็ตัวนี้ก็เหมาะเหมาะสำหรับตัวที่จะเอาไปยึดนะคะสำหรับยึดเสานะคะ เป็นเสาสี่เหลี่ยม รวมถึงที่เป็นเสาที่เป็นผนัง เป็นเสาสี่เหลี่ยม เสากลมก็อาจจะได้นะคะ แต่ว่าต้องมีเนื้อที่ปกติเสากลมเขาจะใช้แขนยึดอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็ตัวแผงนะคะ ความยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตรของความยาวนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ตัวอุปกรณ์นะคะเป็นระบบกันน้ำกันฝุ่นถึง ไอ พี หกห้า นะคะสูงสุดคือ ไอ พี หกเจ็ด นะคะตัวนี้ก็คือซีลกันกระแทกอย่างดีสินค้านะคะ ช่วยให้สว่างในรัศมีที่ไกลอย่างที่บอกก็สามารถที่จะช่วยให้ท่านประหยัดไฟสำหรับหลอด แอล อี ดี หลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะในลักษณะในพื้นที่นะคะมากกว่าสี่ดวงขึ้นไปอยู่แล้วนะคะโดยปกติแล้วก็เป็นการลดต้นทุนการเดินสายไฟลงไปเลยก็คือไม่ต้องเดินสายไฟใครสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก หก ห้า แปด ห้า สอง แปด สาม ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า หก สอง หก หนึ่ง หก ไลน์ แอท พอเพียง power แล้วก็ พอเพียง power dot com และ พอเพียง power service สำหรับรีโมทควบคุม จะสามารถสั่งการได้มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นให้แสงสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการเปิดแค่ ห้า ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หรือ แปด ชั่วโมงก็ทำได้หรือสว่างทั้งคืนก็ทำได้นะคะเมื่อกี้เราออฟระบบไปแล้วเนาะสำหรับการตรวจเช็คก็ง่ายๆก็คือว่ามีการขั้วต่อตรงนี้นะคะ ที่ สามารถที่จะถอดนะคะ ลักษณะของการบำรุงรักษาได้โดยปกติเราก็จะดูจากเซ็นเซอร์แล้วก็ดูจากการชาร์จไฟฟ้าแผงจะต้องเหมาะสมกับแบตเตอรี่นะคะแผงตั้ง ยี่สิบแปด วัตต์ถือว่าเยอะนะคะสำหรับการผลิตไฟฟ้าลงในแบตเตอรี่นะคะถ้ายังไงแล้วก็เชื่อมั่นคุณภาพกับพอเพียง Power Service และก็ร้านโซลาร์พอเพียงรวมถึงอุปกรณ์ทุกชิ้นจะตอบโจทย์ให้กับการใช้งานในแต่ละลักษณะนะคะซึ่งเราได้รีวิวไปก่อนหน้านี้หรือว่าถ้าต้องการการใช้งานเฉพาะนะคะ ที่อาจจะแตกต่างไปอุปกรณ์สั่ง pre-order อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ติดต่อมาได้และอุปกรณ์หลายๆชิ้นนะคะถ้าเป็นระบบไฟฟ้ารวมที่ใช้จากโซลาร์เซลล์นะคะสั่งการผ่านมือถือนะคะสั่งเปิดปิดอัตโนมัตินะคะแล้วรวมถึงระบบกล้องวงจรปิดแบบ เอ ไอ แจ้งเตือนเวลามี การเคลื่อนไหวของสัตว์มีของอคนนะคะแล้วก็ร้องสัญญาณเตือนนะคะไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเตือนด้วยเสียงนะคะณจุดนั้นสัญญาณเตือนมาที่โทรศัพท์นะคะ ภาพท่านสามารถเห็นผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือแล้วก็สามารถสื่อสารส่งสัญญาณตัวเสียงเราไปที่กล้องได้นะคะแล้วก็เป็นระบบ เรียกว่าระบบ ที่สามารถที่จะมีแบตเตอรี่ณจุดนั้นได้เลยหรือรวมถึงผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์สำหรับกล้องวงจรปิดแล้วก็ไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะคะหรือจะเป็นระบบรวมนะคะที่มีแบตเตอรี่เก็บจุดณจุดเดียวแล้วก็ทำการเดินไฟฟ้า ดี ซี ในรัศมีไม่ไกลนะคะไม่ไกลนี้อาจจะอยู่ในลักษณะของ เอ่อพื้นที่สัก หนึ่งร้อยตารางวาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะก็สามารถทำได้สองร้อยตารางวาอย่างเงี้ยทำได้แต่ถ้าในระยะไกลก็จะแนะนำให้เป็นการผลิตไฟฟ้าแต่ละจุดเก็บลงในแบตเตอรี่แล้วก็มีการดึงไปใช้งานแต่ละจุดณจุดบริเวณใกล้ๆกันอย่างนั้นดีกว่านะคะเพื่อให้ลด แรง เขาเรียกว่าการสูญหายของแรงเคลื่อนไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าในสายส่งของสายไฟฟ้า ดี ซี นะคะมากกว่าแล้วก็เป็นการประหยัดต้นทุนสายนะคะยังไงติดต่อปรึกษาดร.รัศมีผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีพลังงานและพลังงานทดแทนรวมถึงเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกด้านพลังงานทดแทนและเทคโนโลยีพลังงานรวมถึง Smart City Smart Grid เทคโนโลยีและ Smart Farm นะคะรวมถึงวิศวกรโรจนินผู้ชำนาญการนะคะในลักษณะของการออกแบบระบบพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการใช้ประโยชน์ทุกด้านการประดิษฐ์และระบบ ไอ โอ ที ระบบสั่งการผ่านมือถือและระบบ งานระบบไฟฟ้าโครงสร้างโยธาก็ติดต่อได้ที่สำคัญสำหรับท่านที่สนใจในส่วนของ งาน ที่เป็นการวางระบบน้ำอัตโนมัติสมาร์ทฟาร์มการเพาะปลูกพืชแนวตั้งรวมถึงการเพาะเห็ดในโรงเรือนแบบ smart ระบบปิดนะคะที่แตกต่างไม่เหมือนใคร ควบคุมแล้วก็ตรวจจับความชื้นในอากาศแล้วก็มีการให้ ความเย็นและละอองน้ำความชื้นอัตโนมัตินะคะภายใต้สภาวะที่เราตั้งอุณหภูมิไว้ตามที่กำหนดรวมถึงการตั้งความชื้นในอากาศไว้นะคะติดต่อได้นะคะสำหรับการเกษตรในพื้นที่กว้างวางระบบน้ำแบบน้ำหยดระบบสปริงเกอร์ระบบฝอยละอองเล็กแล้วก็การสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และ ในส่วนของ smart pump นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มบาดาลปั๊มหอยโข่ง ปั๊ม submerse ปั๊ม จุ่มแล้วก็รวมถึงปั๊มลักษณะต่างๆก็ติดต่อมาได้กับดร.สมีและวิศวกรจนินนะคะเราส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนเรามุ่งมั่นในลักษณะของการสื่อสารการให้ความรู้และการออกแบบที่ถูกต้องตรงกับการใช้งานเราทำงานต่อเนื่องมามากกว่าสามปีนะคะสำหรับการที่ให้คำปรึกษามากกว่าสองร้อยรายทางโทรศัพท์ทาง ออนไลน์แล้วก็การประเมินหน้างานจริงรวมถึงงานติดตั้งมากกว่า นะคะสำหรับโคมไฟโซลาร์เซลล์นะคะมากกว่าห้าสิบรายนะคะแล้วก็การจำหน่ายจากสินค้าไปแล้วนะคะสำหรับโคมไฟโซลาร์เซลล์นะคะจำนวนสองร้อยดวงขึ้นไปนะคะแล้วก็งานติดตั้งมาตรฐานสำหรับระบบโซลาร์เซลล์สูบน้ำระบบไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะคะติดต่อพอเพียงเพาเวอร์เซอร์วิสได้ทุกช่องทางสวัสดีค่ะ